สวัสดีลูกๆชั้นป สอง นะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆในวันนี้นะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พร้อมกับครูนุ่นเลยนะคะเปิดมาตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นเป็นตารางใช่ไหมคะ เด็กๆไปอ่านคำสั่งก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก ตารางกำหนดการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะ เด็กๆมาดูตารางก่อนเนาะ แล้วค่อยไปตอบคำถามนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูนะคะ มันจะมี อ่ะเวลานะคะ แล้วก็รายการนะคะ เริ่มที่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เป็นรายการอะไรคะเด็กๆอ่ารายการการกล่าวเปิดงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ รายการก็จะเป็นการแข่งขันกองเชียร์เนาะ อันนี้จะเป็นการแข่งขันกีฬานะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพิธีแจกรางวัลนะคะ สิบสองนาฬิกานะคะ รับประทานอาหารกลางวันนะคะ สิบสามนาฬิกานะคะ จะเป็นการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อยเมตรนะคะ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ การแข่งขันบาสเกตบอลและวอลเลย์บอลนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาพิธีแจกรางวัลนะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการกล่าวปิดงานอ่ะทีนี้นะคะคุณนุ่นจะพาเด็กๆคิดว่าอ่ะตั้งแต่รายการแรกตรงนี้เขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ เขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่เนาะ อ่า ทีนี้เด็กๆมาดูลูกแล้วมันจะมีวิธีการคิดยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้ลูก เก้านาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยคือเป็นเวลาที่เริ่มการแข่งขันกองเชียร์ แสดงว่าผู้กล่าวเปิดงานเนี่ยผู้อำนวยการเขาจะกล่าวเปิดงานเสร็จก็คือ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหมอ่าดังนั้นเด็กๆจะต้องคิดยังไงคะ เวลาการคิดนะลูก เดี๋ยวครูนุ่นพาคิดนะคะ ก็นำ เก้าโมงยี่สิบนะคะ อ่าตั้งนะลูกนะ เพื่อเราจะรู้ว่ารายการแรกเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะค้าง แป๊บหนึ่งนะลูกนะ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ เออของคุณนุ่นค้างแล้วลูก โอเค เขียนได้ไหมเนาะ โอเค ได้ละอ่ะ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีลบด้วยอะไรคะ แปดนาฬิกา สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนาทีนะคะ ชั่วโมงแล้วก็นาที อ่ะ เด็กๆก็ดูตรงนาทีนะลูก ยี่สิบ ลบ สามสิบ ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ อ่า นาทีตัวนี้มันน้อยกว่าใช่ไหมลูก ตัวตั้งมันน้อยกว่าลูก ลบไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ยี่สิบ นาทีจะขอไปยืม เก้านาฬิกาตรงนี้ลูก ขอไปยืม หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ดังนั้น เก้านาฬิกาเหลืออะไรลูก เหลือ แปด นะคะ อ่า ซึ่งครูนุ่นสอนเด็กๆว่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีลูก หกสิบ นาทีนะคะ แสดงว่าตรงเนี้ย หก มีอยู่ถูกยืมมา หกสิบ บวกกับ ยี่สิบ ของเดิมเป็นเท่าไหร่ลูก แปดสิบ โอเคไหม ก็ลบกันนะคะ อ่า แปดลบสามก็เหลือ ห้า นะคะ แปดลบแปดก็เหลือ ศูนย์ ดังนั้นเนี่ย รายการแรกนะคะ เขาใช้เวลากี่นาทีคะ ห้าสิบ นาที โอเคไหม ทีนี้เด็กๆก็มาดูอะไรลูก การแข่งขันกองเชียร์นะคะ ซึ่งกองเชียร์เสร็จเวลาเท่าไหร่ลูก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงจะเป็นพิธีแจกรางวัลใช่ไหมคะ เหมือนเดิมลูก เราก็จะเอา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อ่า ลบด้วยอะไรลูก เวลาที่เริ่มก็คือ เก้านาฬิกายี่สิบนาที คุณนุ่นขอเขียนแบบนี้เนาะ อ่า โอเค ทีนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆก็เป็นยังไงลูก ลบกันนะคะ อ่า ลบกันนะคะ ลบกันได้ไหมลูก ได้นะคะ เพราะว่านาทีตรงนี้นะคะ ตัวตั้งมันจะมากนะคะ อ่ะ แล้วก็ลบเลยลูก ศูนย์ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์นะคะ สามลบสองนะคะ เหลือหนึ่งนะคะ อ่า สิบเอ็ดเอาออกเก้าเหลือเท่าไหร่ลูก ก็เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือสองนะคะ สองชั่วโมงกับอีกเท่าไหร่ลูก สิบ นาทีนะคะ สองชั่วโมงกับอีกสิบนาทีนะลูกนะ อ่ะ เราก็เขียนตรงนี้เลยนะคะ สองชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูพิธีแจกรางวัลนะคะ เขาใช้เวลาไปเท่าไหร่นะลูกนะ อ่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ลูก อ่า ก็คือใช้เวลาไป สามสิบ นาทีนะลูกนะ อ่ะ เพราะว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ มันจะถึง สิบสองนาฬิกาแล้วลูก อ่า มันก็จะเหลืออยู่อีกประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ มันถึงจะเป็น สิบสองนาฬิกานะคะ อ่ะ ทีนี้รับประทานอาหารกลางวันนะคะ จากเที่ยงจนถึงบ่ายโมงนะคะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ลูก ห่างกัน อ่า หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่ะ บ่ายโมง แข่งขันวิ่งเร็วลูก วิ่งแข่ง หนึ่งร้อย เมตรลูก สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เด็กๆก็อะไรลูก เอา สิบสี่จุดหนึ่งห้า นะคะ ตั้งแล้วก็ลบกับอะไรลูก สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อ่ะ สิบห้าลบศูนย์นะคะ ก็เหลือ สิบห้า ลูก สิบสี่ลบออก สิบสาม เหลือ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีกเท่าไหร่คะ สิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้แข่งขันวอลเลย์บอลนะคะ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเริ่มและสิ้นสุดก็คือเวลา สิบหกนาฬิกา เอ๊ะ เขาใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็อะไรลูก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ตั้งนะคะ ลบเวลาเริ่มต้นก็คือ สิบสี่จุดหนึ่งห้า นะคะ อ่ะ ทีนี้ ศูนย์ลบสิบห้า ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องไปยืม สิบหก นะลูก ยืมมา หนึ่ง ชั่วโมง สิบหก จาก สิบหก ชั่วโมงเหลือ สิบห้า ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงมีค่าเท่ากับ หกสิบ นาที ยืมมา หกสิบ นาทีนะคะ หกสิบ เอาออก สิบห้า ลูก ก็เหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ลบห้า ไม่ได้ไปยืมเนาะ อันนี้เหลือ ห้า จาก ศูนย์ กลายเป็น สิบ นะคะ ห้าลบหนึ่ง เหลือได้ สี่ นะลูกนะ อ่า สิบห้า ออก สิบสี่ เหลือ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ชั่วโมง กับอีกเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า นาที โอเคไหม ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ พิธีแจกรางวัลนี่เขาใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณนุ่นลบตัวนี้ออกก่อนเนาะ พิธีแจกรางวัลเนี่ยเขาเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกานะลูกนะ แล้วจบไปที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เขาใช้เวลาไปกี่นาทีลูก อ่า สิบหกจุดสามศูนย์ลบสิบหกจุดศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ ก็ลบกันลูก สามลบศูนย์ก็ได้สามนะคะ อันนี้ก็ศูนย์ อ่ะ ก็คือเขาใช้เวลา สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ อ่ะ รายการแรกใช้เวลา ห้าสิบ นาทีเนาะ รายการที่สอง สองชั่วโมง สิบ นาที รายการที่สาม สามสิบ นาที รายการที่สี่ หนึ่งชั่วโมง รายการที่ห้า หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที รายการที่หก หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที และรายการสุดท้ายนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาที อ่ะ เด็กๆมาตอบคำถามกันนะคะ อ่า ตอบคำถามโดยในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรลูก วาดเข็มสั้น และยาว อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวคุณนุ่นปิดไปก่อนเนาะ วาดเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ ให้ตรงกับกิจกรรมที่กำหนดให้นะคะอ่าเด็กๆต้องมาวาดนะลูกนะ ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันกองเชียร์นะคะ แล้วก็เริ่มการแข่งขันบาสเกตบอลอ่ะเด็กๆก็ต้องไปดูตารางนะคะอ่าเด็กๆไปดูตารางนะคะอ่ะกองเชียร์คือเริ่มเวลาเท่าไหร่ลูก เก้าโมงยี่สิบนาทีนะคะอ่ะ เก้าโมงยี่สิบนาที แสดงว่าเข็มสั้นนะลูกชี้ที่เลขอะไรคะ เข็มสั้นนะลูกนะ คุณนุ่นให้เข็มสั้นเป็นสีแดง เขาจะชี้ที่เลขเก้านะคะ อาจจะเลยเลขเก้าไปนิดนึงนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นเข็มสั้นเนาะ แล้วก็ ยี่สิบ นาทีนะคะ จะชี้เลขอะไรนะคะ วิธีการดูนะคะ เด็กๆจะต้องดูที่เลข สิบสอง ก่อนนะคะ ให้เป็นศูนย์นาทีเนาะ และนับไปจนถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งครูนุ่นบอกว่า หนึ่ง ช่องนะคะ เขาจะห่าง ห้า นาทีนะคะ แล้วเด็กๆก็นับไปเลยให้ถึง ยี่สิบ นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อ่า แสดงว่าเข็มยาวนะคะ ชี้ที่เลข สี่ นะคะ โอเคเนาะ อ่า เข็มยาวเขาจะชี้ที่เลข สี่ นะคะ อ่ะ มันก็คือ เก้านาฬิกานะคะ ยี่สิบ นาที เป็นการแข่งขัน เริ่มการแข่งขันของอะไรคะ ของกองเชียร์เนาะ อ่ะ ต่อไปเริ่มการแข่งขันของบาสเกตบอลล่ะคะ อ่ะ เด็กๆก็ไปดูอีกเนาะ อ่า เด็กๆก็ไปดูว่าแข่งขันบาสเกตบอลเริ่มไหนคะ อ่า เริ่มที่ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ อ่า สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะลูกนะ อ่า โอเค เมื่อกี้คุณนุ่นเฉลยไปแล้วนะคะ แต่จะสอนว่ามันทำยังไงนะลูกนะ อ่ะ สิบสี่นาฬิกาเท่าไหร่นะ สิบห้านาทีใช่ไหมลูกเมื่อกี้ อ่า แสดงว่าเข็มสั้นต้องชี้ตรงเลขอะไรคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ เวลาเที่ยงนี่คือ สิบสองนาฬิกาเนาะ บ่ายโมงเขาเรียกว่า สิบสามนาฬิกานะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง สิบสามนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขสอง เขาจะเรียกว่า สิบสี่นาฬิกานะคะ ดังนั้นเนี่ยเข็มสั้นเขาจะชี้ที่เลขสองนะลูก แล้วเข็มยาวเขาจะชี้ที่เลขอะไรคะ อ่ะ ครูนุ่นบอกว่าอะไรลูก การนับนาทีนะคะ เลขสิบสองคือศูนย์นาทีใช่ไหมคะ อ่า เลขสิบสองคือศูนย์นาทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็นับ ช่องละห้านาทีลูกก็จะเป็นห้า สิบ สิบห้า อ่า เข็มยาวชี้เลขอะไรลูก ชี้เลขสามนั่นเองนะคะ โอเคไหม เอา <laughs> ขอโทษขออภัยนะลูกนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆก็เป็นไงลูก อ่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ มาดูเฉลยกันเนาะ อ่า เฉลยนะคะ โอเค ถูกต้องนะคะ เด็กๆสามารถหยุดวิดีโอนะลูกนะ แล้วก็ทำตามรูปได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆไปดูในข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าการแข่งขันกองเชียร์สิ้นสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นครึ่งชั่วโมงต่อมาเป็นเวลาของกิจกรรมใด คิดว่าเป็นกิจกรรมอะไรลูก กิจกรรมอะไรที่ต่อจากการแข่งขันกองเชียร์ลูก อ่ะ เราก็ไปดูที่อะไรคะ ที่ตารางอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ การแข่งขันกองเชียร์ปุ๊บ เมื่อกี้โจทย์ถามว่าอะไรนะ คุณนุ่นลืมอีกแล้วอ่ะ โจทย์เขาถามว่าการแข่งขันกองเชียร์สิ้นสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นครึ่งชั่วโมงต่อมาเป็นเวลาของกิจกรรมใด ผ่านมาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า เป็นกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ ผ่านมาอีกครึ่งชั่วโมงคือผ่านอะไรลูก พิธีแจกรางวัลใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไรคะ อ่า ผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นกิจกรรมอะไรลูก สิ้นสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อ่า ก็คือพิธีต่อไปก็จะเป็นพิธีแจกรางวัลใช่ไหมคะ อ่า แต่เขาบอกว่าอะไรในโจทย์ จากนั้นครึ่งชั่วโมงเป็นเวลาของกิจกรรมใด อ๋อ ครึ่งชั่วโมงต่อมานะคะ ก็คือชั่วโมงที่ถัดจากอะไรแล้วลูก การแข่งขันกองเชียร์นั่นแหละนะคะ มันก็คือพิธีแจกรางวัลนะคะ ให้เด็กๆเขียนว่าพิธีแจกรางวัลนะคะ อ่า เด็กๆก็เขียนนะคะ เพราะว่าพิธีแจกรางวัลเนี่ย มันเป็นกิจกรรมอะไรลูก อ่า พิธีแจกรางวัลเนี่ยเขาใช้เวลา สามสิบ นาทีเนาะ ก็เขียนว่าพิธีแจกรางวัลนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าอะไรลูก รายการใดมีความยาว หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที อ่ะ ให้เด็กๆไปดูในตารางนะคะ ที่เรานะคะได้ทำนะคะ อ่ะ ดูตาราง หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีก็คืออะไรลูก การแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็มาเขียนเลยนะคะว่าเป็นอะไรลูก การแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ อ่า อันที่สามนะคะ เด็กๆเขียนอันที่สามเลยว่า วิ่งหนึ่งร้อยเมตรหรืออะไรก็ได้ลูก อ่ะ วิ่ง หนึ่งร้อยเมตรนะคะ คุณนุ่นขอเขียนสั้นๆนะคะ หรือเด็กๆลอกตามก็ได้นะลูกนะ โอเคเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ เด็กๆสามารถหยุดวิดีโอได้นะคะ แล้วก็ทำตามครูนุ่นนะคะ อ่า ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ให้เด็กๆย้อนดูวิดีโออีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆ ครูนุ่นว่ามันก็ไม่ได้ยากนะคะ ไม่ยากเกินไปเนาะ โอเค วิ่งหนึ่งร้อยเมตร อ่ะ เด็กๆมาดูในข้อที่สองใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าการแข่งขันกองเชียร์สิ้นสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา จากนั้นครึ่งชั่วโมงต่อมานะคะ ก็แสดงว่ามันต้องผ่านอะไรลูก ผ่านพิธีแจกรางวัลใช่ไหมคะ อ๋อ แสดงว่าถัดจากกิจกรรมนะคะ พิธีแจกรางวัลนะคะ คืออะไรคะ อันนี้ครูนุ่นขอแก้นะคะ ครึ่งชั่วโมงถัดมานะคะ คือสิ้นสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งกิจกรรมต่อไปมันจะเป็นพิธีแจกรางวัล เขาใช้เวลา สามสิบ นาที เขายังบอกว่าผ่านครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรคะ รับประทานอาหารกลางวันนะคะ โอเคเนาะ โอเค ขอแก้ตรงนี้นะคะ เด็กๆ โอเค รับประทานอาหารกลางวันนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆไปดูในตารางได้นะคะ ถ้าหากว่าอ่านของครูนุ่นไม่รู้เรื่องนะลูกนะ อ่ะ ให้เด็กๆไปดูที่ตารางเลยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ